เหล่านักสำรวจค้นพบแหล่งปิโตรเลียมกันได้ยังไงนะช่างน่าสนใจจริงๆ ขั้นตอนการสำรวจแหล่งปิโตรเลียม เริ่มจากการสำรวจทางธรณีวิทยา ซึ่งต้องอาศัยภาพถ่ายทางอากาศ และภาพถ่ายดาวเทียม เพื่อศึกษาหาโครงสร้างทางธรณีวิทยาที่น่าสนใจที่ควรทำการสำรวจต่อไป จากนั้นนักธรณีวิทยาจะเก็บตัวอย่างหินและฟอสซิล เพื่อใช้คำนวณหาอายุของชั้นหิน และสภาพพื้นที่บริเวณนั้น ก่อนไปประเมินความน่าจะเป็นไปได้ ของการมีแหล่งปิโตรเลียมบริเวณนั้นในเบื้องต้น จากนั้นจะทำการสำรวจโดยใช้ความรู้ทางด้านฟิสิกส์เพื่อหาลักษณะและโครงสร้างของหินใต้พื้นโลก โดยใช้วิธีการวัดค่าสนามแม่เหล็ก อาศัยหลักการที่ว่าหินต่างชนิดกันจะดูดซึมแม่เหล็กได้แตกต่างกัน ดังนั้นค่าสนามแม่เหล็กที่สะท้อนกลับมาจากหินแต่ละชนิด จะบอกถึงโครงสร้างและขนาดของแหล่งกำเนิดปิโตรเลียมที่อยู่ใต้ดินในเบื้องต้นได้ หรืออาจใช้วิธีวัดคลื่นความสั่นสะเทือนส่งผ่านลงไปใต้ดิน แล้วรอรับคลื่นสะท้อนกลับ ซึ่งจะแตกต่างกันตามชนิดของหิน หรืออาจใช้วิธีวัดค่าแรงดึงดูดของโลก เพราะหินแต่ละชนิดมีความหนาแน่นต่างกัน จึงมีค่าแรงโน้มถ่วงแตกต่างกัน โดยหินที่มีความหนาแน่นมากกว่า จะมีลักษณะโค้งขึ้น เป็นรูปประทุนคว่ำค่าแรงโน้มถ่วงบริเวณจุดเหนือแกนของรูปประทุนคว่ำจะมีมากกว่าบริเวณขอบประทุน ซึ่งช่วยให้เราเห็นลักษณะโครงสร้างของชั้นหินใต้ดินได้ อย่างไรก็ดี การสำรวจและพัฒนาแหล่งปิโตรเลียมแต่ละครั้งต้องใช้เงินลงทุนและเทคโนโลยีระดับสูง และแม้จะทำการศึกษาสภาพทางธรณีวิทยา พบแหล่งที่อาจจะมีปิโตรเลียมสะสมอยู่แล้วก็ตาม ก็ไม่สามารถรู้ได้แน่ชัด ว่าบริเวณนั้นจะมีปิโตรเลียมอยู่จริง จนกว่าจะทำการเจาะสำรวจเสียก่อน